หมู่เฮาเจ้าดำเหลืองรหัสหนึ่งแปดและรหัสสองศูนย์ทุกท่านเจ้า ต้องขอขอบคุณทุกทุกท่านที่ได้ลงทะเบียนเข้าร่วมงานพบปะสังสรรค์เปื้อนกันตลอดไปครั้งที่สามอย่างต่อเนื่อง สำหรับท่านที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเตื้อท่านสามารถแจ้งความจำนงได้ที่ตัวแทนประจำสาย หรือจะแจ้งในไลน์กลุ่มใหญ่ก็ได้นะเจ้า ปีนี้เฮาบ่ได้มีพิธีบายสีสู่ขวัญนะเจ้า เฮามีนัดหมายกันในวันที่ยี่สิบห้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่เที่ยงวันเป็นต้นไป ที่วัดสวนดอกเจียงใหม่ ในเวลาบ่ายโมงเกิ่ง เฮาจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่เพื่อนร่วมรุ่นของเฮาผู้ล่วงลับไปแล้ว เสร็จแล้วจะมีการเลือกตั้งประธานรุ่นคนใหม่